ตราสารหนี้ทั่วโลกยังคงเป็นสินทรัพย์ที่น่าลงทุนมากๆอยู่การปรับลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐครั้งแรกกลยุทธ์การลงทุนในตราสารหนี้อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนสักเล็กน้อย
อืม โอกาสเนี่ยอยู่ที่ตราสารหนี้ระยะสั้น อาชีพ Freelance เนี่ยเป็นอาชีพที่คนเนี่ยเริ่มนิยมกันมากขึ้นครับ ซึ่งในมุมของเราเนี่ยเราก็คงเป็นห่วงในเรื่องของการบริหารจัดการเงินนี่แหละนะครับ
Freelance ควรจะทำประกันอะไรก่อนอะไรสำคัญที่สุด
ครับ
การกินอาหารนะคะทำให้เราแก่ได้จากการทำให้เกิดสารที่ชื่อว่า เอ จี อี หรือว่าสารเร่งแก่นั่นเองค่ะ ไข่ต้มธรรมดา โดยที่ใช้ความร้อนต่ำและระยะเวลาไม่นานเนี่ยมีสารเร่งแก่อยู่เพียงแค่ ยี่สิบ กว่าไม่ถึง สามสิบ เท่านั้นเอง แต่ไข่เจียวสารเร่งแก่เพิ่มขึ้นอีกเป็นร้อยเท่า
และนี่คือ The Advisor อี พี ที่ สี่สิบสาม ครับ
ในวันนี้ครับเราเอาโอกาสในการลงทุนเนี่ยมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยแนะนำไปแล้วล่ะในเรื่องของการลงทุนในตราสารหนี้ ไม่ว่าจะเป็นตราสารหนี้ของสหรัฐ หรือว่าตราสารหนี้ทั่วโลก แต่ว่าวันนี้ครับเราอาจจะแนะนำในการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์สักเล็กน้อยนะครับ จากปกติเนี่ยที่เราเคยแนะนำเนี่ยอายุของตราสารหนี้อาจจะยาวหน่อย แต่วันนี้ครับโอกาสเนี่ยอยู่ที่ตราสารหนี้ระยะสั้น แต่ทำไมล่ะเราถึงควรเปลี่ยนจากการลงทุนตราสารหนี้ระยะยาวเนี่ยมาเป็นระยะสั้นในเทปนี้ครับเราจะมาเล่าให้คุณผู้ชมทุกท่านฟังกันครับ
และใน part ที่สองครับแน่นอนครับการทำประกันสำหรับบางกลุ่มบางวัย
อืม
นะครับเขาอาจจะมีประเด็น concern อย่างเช่นอาชีพฟรีแลนซ์ควรจะทำประกันไหมควรจะทำประกันอะไรก่อนอะไรสำคัญที่สุดนะครับรวมถึงกลุ่มวัยรุ่นเองอ่าที่เขาอาจจะยังมีร่างกายที่แข็งแรงอยู่
อืม ครับ อืม
นะครับแต่ก็มีความเสี่ยงเหมือนกันที่ตัวเองอาจจะต้องเจ็บป่วยแล้วมีค่าใช้จ่ายในการรักษาเขาสามารถใช้ประกันในการคุ้มครองค่าใช้จ่ายด้านการดูแลรักษาสุขภาพได้ยังไงบ้าง
อืม
ในเทปนี้เราจะมานั่งคุยกันครับ
และในช่วงที่สามครับ วันนี้เดี๋ยวคุณหมอเนี่ยจะมาเล่าให้เราฟังกันว่าจะกินอะไรดีจะทานอะไรดีไม่ให้แก่ก่อนวัย รอรับชมกันได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยครับ อย่างที่เกริ่นกันไปนะครับในเบื้องต้นสำหรับการลงทุนในตราสารหนี้ที่เราแนะนำมาตลอดครับภาพรวมในการลงทุนจริงๆแล้วครับตราสารหนี้ทั่วโลกยังคงเป็นสินทรัพย์ที่น่าลงทุนมากๆอยู่นะครับแต่มันมีเรื่องหนึ่งครับที่ทำให้กลยุทธ์การลงทุนในตราสารหนี้อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนสักเล็กน้อยนั่นก็คือการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐครั้งแรกในเดือนกันยายนที่ผ่านมาที่ปรับลดลง
อืม ครับ
ศูนย์ จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ห้าสิบ basis point ครับซึ่งถ้าฉายภาพให้เห็นภาพคร่าวๆครับคือจริงๆแล้วมันมี dot plot มาอยู่นะว่าทิศทางนโยบายหรือว่าทิศทางของดอกเบี้ยในสหรัฐเนี่ยปีนี้ปีหน้าและปีหน้าๆมันจะเป็นยังไงนะครับ
อืม
สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือคณะกรรมการกำหนดนโยบายการเงินของสหรัฐหรือว่า เอฟ โอ เอ็ม ซี เนี่ยในเดือน June ครับเขายังมองว่า speed ในการลดเนี่ยอาจจะยังลดไม่เยอะ
อืม
แต่ว่าเดือน Sep หรือว่าเดือนกันยายนเนี่ยมีการปรับคาดการณ์มาค่อนข้างเยอะเนื่องจากนโยบายการเงินมันมีการปรับลดลงเร็วกว่าที่ตลาดคาดนะครับซึ่งจะเห็นได้จากชาร์ตนี่แหละนะครับว่า speed ในการลดของในเดือนมิถุนายนหรือเดือน June เนี่ยมันยังเป็นความชันที่ยังไม่เยอะ
อืม
อ่าแต่ถ้ามาดูเดือนกันยายนเนี่ยตอนนี้มันปรับลดลงตามทิศทางนโยบายการเงินที่เปลี่ยนไปแล้วนะครับนั่นหมายความว่าดอกเบี้ยนะครับมันจะลงเร็วกว่าที่คิดตอนในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับซึ่งมาดู Fed Fund Future ก็คือสิ่งที่นักลงทุนมองทิศทางดอกเบี้ยหลังจากนี้นะครับของสหรัฐเนี่ย
ครับ
speed ในการลดก็คล้ายๆกันนะครับแล้วก็ลงไปเจอ Terminal Rate หรือว่า Long Term Rate ที่แถวๆราวๆ สามเปอร์เซ็นต์ ครับบอสครับ
ใช่แล้วล่ะครับจากภาพนี้นะครับเราก็ลองดูมาว่าเอ๊ะในช่วงที่เฟดเนี่ยเขาเริ่มการลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยในหลายๆรอบที่ผ่านมาเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับในรูปนี้นะครับจะมีเส้นสีฟ้านั่นคือตัวของอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐและเส้นสีดำนะครับซึ่งเส้นสีดำนี่แหละนะครับมันเป็นส่วนต่างระหว่างตัวของผลตอบแทนตัวของพันธบัตรอายุสิบปีและพันธบัตรอายุสองปีนะครับหรือว่าที่เราเรียกว่าสิบลบสองละกันนะครับซึ่งก็จะเห็นว่าในช่วงแถบสีเขียวเนี่ยที่บอกว่าอ่ะในฝั่งของอัตราดอกเบี้ยนะเขามีการปรับลดลงนะครับแต่ว่าตัวเส้นสีดำเนี่ยมันมีการผงกหัวขึ้นตลอดเลยผงกหัวขึ้นแปลว่าอะไรครับแปลว่าส่วนต่างระหว่างสิบลบสองเนี่ยมันมีการปรับเพิ่มขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นว่าตัว bond yield ระยะยาวเนี่ยเขาอาจจะปรับตัวเพิ่มขึ้นหรือว่าปรับตัวนิ่งๆก็ได้นะครับแต่ว่าตัวสั้นเนี่ยเขาลงมากกว่ามันก็จะทำให้ตัวเส้นสีดำเนี่ยมันผงกหัวขึ้นนั่นเองครับ
หากนักลงทุนท่านไหนครับที่ยังไม่เห็นภาพที่ชัดเจนของ
อืม อืม
curve ดอกเบี้ย
ครับ
นะครับต้องฉายภาพให้เห็นก่อนว่าในสภาวะเศรษฐกิจแบบปกติเนี่ยจริงๆแล้วครับถ้ามาดูหน้า curve นะครับ bond สั้นกับ bond ยาวถ้าเอามาไล่ตัว curve ดูเนี่ยเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วครับ bond yield ตัวสั้นนะผลตอบแทนมันจะน้อยกว่าตัวยาวอยู่แล้วเพราะตัวยาวมันจะมี
อืม
term premium ซึ่งเกิดจากความเสี่ยงของระยะเวลาที่ยาวกว่าความเสี่ยงที่เพิ่มมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าไล่ไปสองปีห้าปีเจ็ดปีสิบปีอย่างเงี้ยมันจะชันขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าสองปีมันจะต่ำกว่าและสิบปีมันจะสูงกว่านะครับคราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าช่วงที่ผ่านมาครับมันเกิดการ
อืมอืมใช่ใช่ ครับ
invert
อ่า
ซึ่งคำว่า invert มันคือการผกผันกันครับแทนที่สองปีมันจะต่ำกว่าสิบปีมันจะสูงกว่าใช่ไหมมันกลับผิดรูปผิดร่างไปครับสองปีกับสูงกว่าสิบปีกับต่ำกว่าซะอย่างนั้น
อืม
นะครับคราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นในเวลาตอนนี้ก็คือทิศทางนโยบายดอกเบี้ยเนี่ยมันกลับมาเป็นขาลงละแล้วมันลงค่อนข้างเร็วด้วย
ครับ
นะครับซึ่งไอ้ถ้าเรามาดูตัวสั้นจากสภาวะปกติเนี่ยตัวสั้นมันจะแปรผันตามอัตราดอกเบี้ยณเวลานั้นๆมากกว่านะครับส่วนถ้าเป็นตัวยาวเนี่ยมันจะสะท้อนภาพรวมของเศรษฐกิจระยะยาวมากกว่านะครับนั่นหมายความว่าพอสองปีมันไปเจอดอกเบี้ยขาลงที่เพิ่งประกาศไป
อืม
นะครับมันเลยทำให้สองปีมันลงเร็ว
ครับ ลงเร็วกว่า อืม
ใช่ซึ่งมันก็คือการที่นักลงทุนเองอะครับเขาซื้อตัวสองปีเพื่ออยากจะ lock rate เนื่องจากเขามองแล้วข้างหน้าดอกเบี้ยมันลงเร็ว
อืม
นะครับและพอไปมอง bond yield ตัวยาวอย่างสิบปีเนี่ยเขาคงมองเรื่องความเสี่ยงของเศรษฐกิจเป็นหลักถ้าความเสี่ยงไม่ได้เยอะมากอะไรนะครับ bond yield ตัวยาวเนี่ยเขาจะขายนะครับเพราะไม่ได้อยากจะ lock rate ตอนนี้นะครับอยากจะขายทิ้งมันเลยทำให้
อืม
bond yield ตัวสิบปีมันถึงขึ้นมาพอ bond yield สิบปีมันขึ้นครับสองปีมันกลับลงนะครับ curve ที่มันเคย
อืม
invert มันก็เลยกลับมาสู่สภาวะปกติที่มันเริ่มชันขึ้นเรื่อยๆตามจำนวนปีที่มากขึ้นนะครับคราวนี้มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าอ้าวถ้าตัวสั้นมันลงเร็วกว่าเนี่ยมันมีโอกาสที่จะมา capital gain ที่มากกว่าเพราะว่าตัวยาวเนี่ยมันไม่ลงแล้วมันเป็นขึ้นถูกไหมครับมันมีโอกาสมา capital gain แทบจะไม่มีเลยนะครับมันก็เลยทำให้เวลาเราลงตัวสั้นตอนนี้นอกจาก yield ที่เราจะล็อกได้แล้วนะครับเรายังได้ capital gain จากการที่มันปรับตัวลดลงตามทิศทางนโยบายดอกเบี้ยปัจจุบันด้วยครับ นั่นเป็นเหตุผลครับว่าทำไมเราถึงแนะนำให้ลงทุนในตราสารหนี้ตัวสั้นมากกว่าตัวยาวหลังจากมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกของคณะกรรมการกำหนดนโยบายการเงินของสหรัฐครับ
ซึ่งก็กลายเป็นว่าในช่วงระยะนี้นะครับสำหรับการลงทุนในตราสารหนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นฝั่งของ ยู เอส หรือว่าเป็นตราสารหนี้ทั่วโลกเนี่ยการลงทุนในกลุ่มที่เป็นตัวสั้นเนี่ยจะให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าตัวยาวนั่นเองนะครับซึ่งเราเนี่ยก็มีการประมาณการผลตอบแทนจากการลงทุนในตัวยาวและตัวสั้นมาแล้วนะครับซึ่งก็คือว่าถ้าสมมติตอนนี้เลยนะครับเราลงทุนในตัวยาวหรือตัวสิบปีเนี่ยแล้วถือไปจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะครับสิ้นปีเลยนะครับเราจะได้ผลตอบแทนประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าเราลงทุนตอนนี้เหมือนกันแต่เป็นตัวสั้นอาจจะได้ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ
ใช่แล้วครับซึ่งเหตุผลหลักๆก็คือ speed ของการลดลงนะครับของตัว
อืม
bond yield ตัวสั้นที่จะเร็วกว่าตัวยาวมันก็เลย mark up เป็น capital gain หรือว่ากำไรจากราคานั่นแหละมาเพิ่มให้กับผลตอบแทนรวมในการลงทุนในตราสารหนี้ครับ
แต่อย่าลืมนะครับถ้าจะลงทุนในกองทุนตราสารหนี้ต้องเลือกกองที่มีการป้องกันความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยนแล้วในรูปนี้ครับผมเอามาให้คุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยดูกันว่าเอ๊ะในช่วงสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราลงทุนในกองทุนตราสารหนี้ที่กองทุนนึงเนี่ยไม่ได้ hedging อีกกองทุนนึงมีการ hedging เนี่ยผลตอบแทนต่างกันขนาดไหนในรูปนี้เนี่ยเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าผลตอบแทนเนี่ยต่างกันถึงประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งทั้งสองกองเนี่ยเขาใช้กองแม่กองเดียวกันนะครับคุณการเพราะฉะนั้นก็กลายเป็นว่าผลกระทบจากค่าเงินบาทที่แข็งค่าเนี่ยจะกระทบกับเงินลงทุนในกระเป๋าของคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยเต็มๆเลยนะครับ
ใช่แล้วครับซึ่งมันเป็นคำแนะนำที่เราแนะนำนักลงทุนมาโดยตลอดนะครับโดยเฉพาะนักลงทุนที่เน้นลงทุนในตราสารหนี้ซึ่งเป็นสินทรัพย์ที่เสี่ยงต่ำหรือว่าเป็นสินทรัพย์ที่ค่อนข้าง
อืม อืม
safe ผลตอบแทนมันมักจะนิ่งๆเนี่ยซึ่งเราก็จะคาดหวังกันอยู่แล้วว่าการลงทุนใน
ครับ
fixed income ที่เราอยากจะได้เนี่ยผลตอบแทนประมาณเท่าไหร่
อืม
แต่ว่าถ้าคุณปล่อยให้อัตราแลกเปลี่ยนมากวน return ตัวนั้นเช่นเราปล่อยให้อัตราแลกเปลี่ยนมีผลต่อผลตอบแทนเนี่ยมันจะทำให้สิ่งที่เราเคยคาดการณ์ได้มันกลับคาดการณ์ไม่ได้ไปเลยนะครับซึ่งพอไปดูนักลงทุนที่ลงทุนในหุ้นอย่างเงี้ยมันยังไม่เท่าไหร่ไงถูกไหมเพราะว่าหุ้นเองอ่ะมันยังมีความผันผวนมันยังมีความเสี่ยงที่เยอะนะครับเพราะฉะนั้นการที่มี
ครับ
return หรือว่าผลผลกำไรขาดทุนจาก เอฟ เอ็กซ์ หรือว่าอัตราแลกเปลี่ยนมากวนเนี่ยมันยังไม่ทำให้เราผิดคาดเยอะเท่ากับการลงทุนในสินทรัพย์
อืม
safe อย่างตราสารหนี้ซึ่งผลตอบแทนมันค่อนข้าง fix แล้วเราแล้วมันจะทำให้เรากะผลตอบแทนจริงๆไม่ได้เลย นะครับซึ่งแน่นอนครับกองทุนที่เราแนะนำให้นักลงทุนทุกท่านลงทุนในตราสารหนี้ทั่วโลกเนี่ยก็คือกองทุน
อืม
เค เอฟ ซี เอส Income นะครับหรือว่ากองทุนเปิดกรุงศรี Collective Smart Income Fund นะครับซึ่งกองทุนเนี้ยใช้ Master Fund เป็น PIMCO จี ไอ เอส Income ซึ่งเป็นกองที่ Active มากๆในการบริหารจัดการลงทุนในตราสารหนี้ทั่วโลกนะครับซึ่งก็สิ่งที่เราเห็นภาพของ PIMCO จี ไอ เอส Income เนี่ยก็คือมันลงทุนในตราสารหนี้คุณภาพดีมาก
อืม
นะครับ average credit rating ของทั้งกองเนี่ยอยู่ที่ double A ลบนะครับผลตอบแทนก็ดีนะครับถ้าดู
อืม
yield to maturity ตอนเนี้ยปีปีหนึ่งจะได้ผลตอบแทนราวๆสัก หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับและอย่างที่บอกไปครับคือเราอยากจะได้ความ active ในการจัดการระยะเวลาในการลงทุนในตราสารหนี้ซึ่งแต่เดิมครับก่อนที่อัตราดอกเบี้ยมันจะลงเร็วในรอบนี้เนี่ย duration หรือระยะหรือระยะเวลาในการลงทุนในตราสารหนี้ของกองเนี่ยอยู่แถวราวๆสัก หกถึงเจ็ด ปีนะครับแต่เมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นครับเขา active มากในการปรับ duration ของกองนะครับซึ่งปรับลดลงมาเยอะถึง สองจุดเก้าสาม ปีนะครับนั่นหมายความว่าเขา active มากในการจัดการเรื่องนี้ให้เหมาะสมกับสภาวะการลงทุนที่เหมาะสมกับการลงทุนในตราสารหนี้ระยะสั้นที่มากกว่าครับ
อ่าใช่แล้วครับซึ่งแน่นอนครับไม่ใช่แค่กองของกรุงศรีเท่านั้นนะครับกองของฝั่ง eSpring ก็มีเหมือนกันที่ใช้กองแม่กองเดียวกันเลยนะครับนั่นก็คือตัวของ อี เอส จี Income หรือว่า eSpring Global Income Fund นั่นเองครับ
ใช่แล้วครับและนี่คือสองกองทุนเด่นที่เราแนะนำให้นักลงทุนที่อยากจะมี
อืม
exposure หรือสัดส่วนในการลงทุนในตราสารหนี้คุณต้องมีอยู่ในพอร์ตครับ
และในช่วงถัดไปครับเราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยไปดูว่าเอ๊ะถ้าสมมติว่าทำงานเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยเหมาะกับประกันแบบไหนหรือว่าควรจะให้ความสำคัญกับประกันอะไรก่อนเป็นลำดับแรกถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ ในปัจจุบันนะครับก็ต้องบอกว่าอาชีพฟรีแลนซ์เนี่ยเป็นอาชีพที่คนเนี่ยเริ่มนิยมกันมากขึ้นครับคุณการซึ่งถ้าเราอธิบายตัวของ character ของคนที่ทำงานฟรีแลนซ์เนี่ยอาจจะเพราะว่าอาจจะต้องการเวลาว่างเนาะอาจจะแบบไม่ได้อยากจำเจไม่ได้อยากเข้าออฟฟิศรวมถึงว่าอาจจะมีรายได้ที่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าคนที่มาเป็นมนุษย์เงินเดือนหรือทำงานออฟฟิศเนี่ยก็น้อยลงเรื่อยๆนะครับซึ่งผมเนี่ยก็เคยไปบรรยายตามมหาลัยครับก็ต้องบอกว่าคนที่อยากจะทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยน้อยลงเรื่อยๆจริงๆนะครับแล้วก็อยากจะทำงานเป็นเจ้าของกิจการเป็นฟรีแลนซ์หรือว่าทำงานอิสระนั่นเองแล้วในมุมมองของคุณการนะครับว่าฟรีแลนซ์เนี่ยทำไมคนก็ถึงอยากเป็นกันมากขึ้นในปัจจุบันครับ
ครับ สำหรับผมเองครับสิ่งที่เห็นภาพชัดที่สุดนั่นก็คือความยืดหยุ่นในการจัดการเวลาของตัวเองครับเขาไม่จำเป็นที่จะต้องเข้างาน
อืม
เก้าโมงเลิกงาน
อืม
ห้าโมงเย็นนะครับเขาสามารถจัดการเวลาของตัวเองได้เต็มที่ครับสองชั่วโมงเช้านะครับทำงานหนึ่ง สองชั่วโมงบ่ายทำอีกงานหนึ่งวันหนึ่งอาจจะบริหารจัดการให้ตัวเองทำงานแค่แบบ สามสี่ ชั่วโมงอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่กระจายเป็นแทนที่จะทำงานห้าวันอาจจะทำงานหกวันนะครับหรือทำงานสามวันหรือทำงานสี่วันมันสามารถจัดการได้หมดนะครับอยู่ที่งานที่เราจะทำคืออะไรนะครับแล้วเราจะจัดการเวลาที่ตัวเองมีอย่างไรมันจะไม่เหมือนกับออฟฟิศเลยนะครับก็คือเขาจะต้องเข้างานเป๊ะๆตามเวลาที่ออฟฟิศกำหนดนั่นเองครับ
อืม ครับ อืม อ่าแล้วคุณผู้ชมล่ะครับ ถ้าใครเนี่ยทำงานเป็นฟรีแลนซ์อยู่แล้วเนี่ยสามารถมาเล่าให้เราฟังได้นะครับว่าข้อดีคืออะไร ข้อเสียคืออะไร แล้วข้อควรระวังคืออะไรนั่นเอง ซึ่งในมุมของเราเนี่ยเราก็คงเป็นห่วงในเรื่องของการบริหารจัดการเงินนี่แหละนะครับ ซึ่งเราเนี่ยก็คิดว่าเอ๊ะถ้าสมมติว่าคนที่เป็นฟรีแลนซ์เนี่ยแน่นอนนะครับว่าเขาอาจจะไม่ได้มีสวัสดิการ แล้วถ้าเขาเจ็บป่วยล่ะเขาจะทำยังไง เพราะฉะนั้นนะครับเราก็เลยผูกว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยประกันตัวไหนล่ะที่เหมาะกับคนที่ทำงานอาชีพฟรีแลนซ์แน่นอนนะครับพอพูดมาอย่างนี้เนี่ยอันดับหนึ่งเลยนะครับก็คือตัวของประกันสุขภาพนั่นเอง เพราะอย่างที่บอกนะครับว่าฟรีแลนซ์เนี่ยเขาอาจจะไม่มีตัวของสวัสดิการจากที่ทำงานหรือว่าเพราะว่าเขาทำงานเองเนาะก็คือเป็นเจ้านายตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนสวัสดิการก็อาจจะไม่มี ซึ่งถ้าเจ็บป่วยนะครับก็แน่นอนครับว่าอาจจะต้องควักเงินในกระเป๋าของตัวเองนี่แหละไปดูแลในเรื่องของค่ารักษาพยาบาล แต่ว่าถ้าเรามีประกันสุขภาพครับให้ประกันเป็นคนจ่าย เราแค่จ่ายค่าเบี้ยในปีปีนึงเนี่ยอาจจะไม่เท่าไหร่อาจจะหลักพันนะครับ ซึ่งก็สามารถดูแลหรือว่า cover ในเรื่องของการรักษาพยาบาลเนี่ยได้ถึงหลักแสนหรือหลักล้านเลย และประกันอีกหนึ่งตัวนะครับที่ผมมองว่าสำคัญมากครับคุณการ นั่นก็คือประกันอุบัติเหตุนะครับ เพราะว่าแน่นอนครับว่าการที่เราเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยอาจจะต้องทำงานในหลาย ๆ ที่อาจจะต้องเคลื่อนไหวบ่อยอาจจะต้องไปนู่นไปนี่เนี่ยมันก็เสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ ซึ่งเช่นเดียวกันครับ ถ้าเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเราก็ต้องจ่ายเงินเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการมีประกันอุบัติเหตุ ซึ่งค่าเบี้ยประกันเนี่ยถูกกว่าประกันสุขภาพอีกเนี่ยก็จะช่วยเราในเรื่องของค่ารักษาพยาบาล ถ้าสมมุติเราลื่นล้มบ้าง หรือรถเฉี่ยวบ้างหรืออะไรต่างๆ บ้างนะครับ ที่เป็นอุบัติเหตุเนี่ยก็จะมีประกันตัวนี้แหละที่คอยมาช่วยในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลนั่นเองครับ
ใช่แล้วครับ การใช้ประกัน สอง ตัวนี้นะครับ ข้อดีหลักๆมันคือการที่เรากะเกณฑ์
อืม
cash flow ในมือของเราได้นะครับ
ใช่แล้ว
คือแทนที่เราจะต้องไปลุ้นไงว่าเอ้ยเราจะมีโอกาสป่วยเมื่อไหร่ และป่วยหนักแค่ไหน แล้วเป็นโรคโรคหนึ่งที่แบบค่าใช้จ่ายมันจะเยอะน้อยแค่ไหนคือเราไม่รู้เลย
ครับ
รวมถึงอุบัติเหตุด้วยเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับ การมีประกัน สอง ตัวเนี้มันจะทำให้เรารู้ว่าเอ้ยค่าใช้จ่ายในการ cover ความเสี่ยงตรงเนี้ยปีต่อปีเนี่ยมันประมาณเท่าไหร่
อืม
มันทำให้เรากะเกณฑ์ cash flow ในมือได้ครับและอีก character หนึ่งที่ผมเห็นภาพชัดมากๆสำหรับกลุ่มฟรีแลนซ์นั่นก็คือรายได้ที่มันอาจจะไม่มีเสถียรภาพ หรือมันอาจจะไม่ได้แบบมาเท่าๆกันทุกเดือน
ครับ อ่า
ก็คืออ่ะบางเดือนมันอาจจะมีคู่แข่งเยอะนะครับบางช่วงอาจจะเศรษฐกิจไม่ดีคนจ้างเราน้อยอย่างเงี้ยมันทำให้ cash flow บางทีเราในมุมของรายได้อาจจะกะเกณฑ์ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นครับการที่เรามีเงินเก็บสะสมไว้ในรูปแบบที่มันค่อนข้าง
ครับ
safe หน่อยนะครับอย่างประกันสะสมทรัพย์อย่างเงี้ยมันจะทำให้เรารู้ว่าอ่าโอเค
อืม
เราจะมีเงินเก็บก้อนหนึ่งนะเอาไว้ใช้ในอนาคตนะครับวันใดวันหนึ่งถ้าสมมุติว่าเราอาจจะไม่ได้เก่งเหมือนเดิมละ
อืม
นะครับวันใดวันหนึ่งคู่แข่งเรามากขึ้นวันใดวันหนึ่งเศรษฐกิจกลับไม่ดีขึ้นมานะครับเรายังมีเงินก้อนนี้ไว้คอยช่วยพยุงช่วย
ครับ
save เรานะครับและบางคนครับเขาเป็นเสาหลักของครอบครัวในการหารายได้เข้ามา
อืม
แต่รายได้จากการทำฟรีแลนซ์น่ะมันกลับไม่นิ่งนะครับมันก็เลยทำให้ที่บ้านเนี่ยเขาอาจจะไม่อุ่นใจเท่าที่ควรนะครับเวลาเราเป็นอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็จะไม่มีหลักประกันอะไรให้ทางบ้านคอยที่จะเอาไปใช้ในการดำรงดำรงชีวิตนะครับการที่เขาจะมีประกันชีวิต
ครับ อืม
ด้วยเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้าง safe นะครับแต่ผมเห็นด้วยกับคุณบอสครับว่าประกันที่สำคัญที่สุดในช่วงเริ่มแรกของ Freelance ก็คือประกันสุขภาพและประกันอุบัติเหตุต่อมาถ้าเราจะคิดถึงเรื่องรายได้ในอนาคตเนี่ยเราค่อยมามองในมุมของประกันสะสมทรัพย์ประกันชีวิตนะครับรวมไปถึงเงินใช้หลังเกษียณเนี่ยประกันบำนาญก็สามารถเลือกได้ครับ
ครับ อืม ถูกต้องแล้วล่ะครับ แต่อย่าลืมอีกนิดนึงนะครับ เพราะว่าการที่เป็น Freelance เนี่ยรายได้อาจจะสูง ซึ่งการซื้อประกันเนี่ยนอกจากว่าจะได้เรื่องของความคุ้มครองแล้วเนี่ยยังสามารถเอาไปลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะครับ
ใช่แล้วครับก็เลือกกันให้ดีตามสิทธิ์ที่คุณมีนะครับอ่ะสองหมื่นห้าพัน
อืม
สุขภาพนะครับถ้าไปรวมประกันชีวิตทั้งหมดทั้งก้อนจะได้
อืม
หนึ่งแสน บาทนะครับน่าไว้ง่ายคือถ้าคุณใช้เต็มอ่ะสุขภาพคุณใช้เต็ม
ครับผม
สองหมื่นห้าพัน ประกันชีวิตนะครับที่มีระยะเวลาเกินสิบปีขึ้นไปเนี่ยก็ได้ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับ
ใช่เลยครับ แล้วในช่วงถัดไปครับ ใครไม่อยากแก่บ้างครับ วันนี้ครับคุณหมอจะมาเล่าให้เราฟังว่า เอ๊ะ ต้องทานอะไร ต้องกินอะไรบ้าง เราถึงจะไม่แก่ก่อนวัย ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
โอเค เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องรู้ก่อนว่า แล้วเรากินอาหารมันทำให้เราแก่ได้ยังไงถูกต้องไหมคะ อ่า การกินอาหารนะคะ ทำให้เราแก่ได้จากไปกระตุ้นกระบวนการอักเสบหรือว่า inflammation ในร่างกาย ทำให้เราแก่ได้จากการ สร้างสารอนุมูลอิสระนะคะ แล้วที่สำคัญอาหารทำให้เราแก่ได้จากการทำให้เกิดสารที่ชื่อว่า เอ จี อี หรือว่าสารเร่งแก่นั่นเองค่ะ เอ จี อี นะคะ หรือว่า Advanced Glycation End Product นะคะ เป็นสารที่เกิดขึ้นจากการที่เราทานอาหารที่มีส่วนประกอบของโปรตีน ไขมัน แล้วก็ความร้อนสูงๆ เราลองคิดง่ายๆนะคะ อาหารที่มี เอ จี อี สูงได้แก่ ไข่พะโล้ อันนี้เรามองข้ามมากๆเลย เราคิดว่าเป็นไข่ต้มธรรมดาแน่ๆเลย ถูกต้องไหมคะ แต่จริงๆแล้วไข่พะโล้มีองค์ประกอบครบเลยนะคะ ที่จะทำให้เกิด เอ จี อี หรือว่าสารเร่งแก่ มีทั้งโปรตีน ไขมัน ความร้อน และไข่พะโล้ยังแย่ไปกว่านั้นอีกค่ะ ยังมีน้ำตาลอีกที่จะไปทำให้เกิดกระบวนการ inflammation หรือว่าการอักเสบ ไข่ต้มธรรมดานะคะ โดยที่ใช้ความร้อนต่ำและระยะเวลาไม่นานเนี่ย มีสารเร่งแก่อยู่เพียงแค่ ยี่สิบ กว่าไม่ถึง สามสิบ เท่านั้นเอง แต่ไข่เจียวที่บ้านเราชอบทาน สารเร่งแก่เพิ่มขึ้นอีกเป็นร้อยเท่า จาก สามสิบ เป็นเกือบ สามพัน เลยทีเดียวค่ะ เพราะงั้นเรารู้แล้วใช่ไหมคะว่าสิ่งที่จะทำให้เกิดสารเร่งแก่ก็จะต้องเป็นโปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมันบวกความร้อนสูง เพราะฉะนั้นอาหารที่ไม่ทำให้เกิดสารเร่งแก่นั่นก็ต้องเป็นอาหารที่มีความร้อนต่ำค่ะ ต้ม ตุ๋น นึ่ง ลวก และก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เกิดสารเร่งแก่เยอะนั่นก็คือน้ำตาล น้ำตาลคือยาพิษค่ะ น้ำตาลทำให้เกิดการอักเสบในร่างกาย พอเกิดการอักเสบปุ๊บ เซลล์ก็จะแก่แห้งเหี่ยวนะคะ และที่สำคัญน้ำตาลยังไปยับยั้งกระบวนการสร้างโกรทฮอร์โมน หรือว่าฮอร์โมนหนุ่มสาวด้วยค่ะ โอเคค่ะ สำหรับผักผลไม้นะคะ ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่ามีประโยชน์มากๆต่อร่างกายอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าให้วิตามินเกลือแร่แล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระที่ดีมากๆ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าผักและผลไม้เนี่ยจะดีเสมอไปนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดว่าเราทานมากเกินกว่าที่ร่างกายต้องการ จำง่ายๆเลยนะคะว่าผลไม้ที่มีประโยชน์ที่เราทานแล้วไม่ก่อให้เกิดสารเร่งแก่ ไม่ก่อให้เกิดอนุมูลอิสระมากเกินไปได้แก่ สตรอเบอรี่ เชอรี่ แอปเปิ้ล ชมพู่ ฝรั่ง แล้วก็แก้วมังกรค่ะ และการทานผักผลไม้นะคะ ที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ควรจะทานเป็นอันดับแรกของมื้ออาหารค่ะ เวลาที่เราแบบไปทานอาหาร เวลาที่เราไปทานโต๊ะจีน เราเคยสังเกตไหมคะว่าเขาจะเสิร์ฟออเดิร์ฟ จะเสิร์ฟผักมาก่อน แล้วค่อยตามมาด้วยโปรตีน สุดท้ายก็ค่อยเป็นคาร์โบไฮเดรต เพราะว่ามันจะทำให้การดูดซึมวิตามินเกลือแร่ แล้วก็แร่ธาตุจากผักผลไม้เกิดขึ้นได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ ทานผลไม้เป็นมื้อดึกได้ แต่ก็ต้องทานผลไม้ที่ไม่หวานที่หมอบอกไปเมื่อหกอย่างนั้นนะคะ สตรอเบอรี่ เชอรี่ แก้วมังกร ชมพู่ ฝรั่ง ถ้าเกิดว่าเราทานผลไม้อย่างอื่น บางคนบอกไปทานแตงโม ทานสับปะรด ทานมะละกอ ทานทุเรียน ทานมะม่วงอย่างเงี้ยในมื้อดึก อย่างเงี้ยไม่ดีค่ะ มันจะยิ่งกระตุ้นกระบวนการอักเสบในร่างกาย แล้วก็ทำให้เราหลับไม่สนิท และที่สำคัญทำให้โกรทฮอร์โมนหรือว่าฮอร์โมนหนุ่มสาวเนี่ยถูกยับยั้งการหลั่งไปค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่นอนไม่หลับนะคะ เคล็ดลับง่ายๆเลย อาหารที่ทำให้เราทานแล้วนอนหลับได้นั่นก็คือ นม กล้วย ไข่ อัลมอนด์ค่ะ อ้อ แล้วก็อีกอย่างนึงนะคะ น้ำผึ้งค่ะ ออกกำลังกายช่วยชะลอวัยได้ ช่วยได้ แต่ต้องออกกำลังกายให้พอเหมาะกับร่างกายด้วย แล้วทีเนี้ยอาหารที่ควรทานหลังจากการออกกำลังกาย หลังจากออกกำลังกายเราควรทานอาหารเพื่อไปเสริมสร้างการทำงานของกล้ามเนื้อนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรทานอาหารได้แก่โปรตีนที่ดีนะคะ คาร์โบไฮเดรตที่ดีแล้วก็เสริมวิตามินกับแร่ธาตุ ถ้าใครคิดเมนูอาหารไม่ออกนะคะ หมอก็มีเมนูง่ายๆที่ทานหลังออกกำลังกายได้แก่ คาร์โบไฮเดรตที่ดีนะคะ อาจจะเป็นข้าวกล้องก็ได้ หรือว่าเป็นขนมปังโฮลวีตก็ได้นะคะ เป็นโปรตีนที่ดีจากไก่ เป็นวิตามินที่ดีนะคะ จากกล้วยหรือว่าส้มก็ได้ค่ะ หมอก็จะมีเคล็ดลับง่ายๆนะคะ ที่ช่วยให้เราเนี่ยชะลอวัยไกลโรคโดยที่ไม่ต้องพึ่งมือหมอ ง่ายๆนะคะ เพียงแค่ แปด S ค่ะ S แรกนะคะ นั่นก็คือ sleep sleep in quality นะคะ นอนอย่างมีคุณภาพ ต้องเข้านอนให้ได้ ห้าทุ่มถึงตีสาม ต้องหลับสนิทไม่ตื่นระหว่างคืน S ที่สองนะคะ Simply Diet ทานอาหารง่ายๆ ง่ายในที่นี้นะคะ นั่นก็คือไม่ปรุงรสเยอะนะคะ ไม่ทำอะไรที่มันต้องเป็นการแบบโปรเซสเยอะมากนะคะ ต้มตุ๋นนึ่งลวก ความร้อนต่ำและไม่ปรุงงดน้ำตาลงดเกลือ S ที่สามนะคะ Smart Exercise ออกกำลังกายให้เหมาะกันกับอายุ ให้เหมาะกันกับสุขภาพของร่างกาย S ที่สี่นะคะ Stress Management จัดการกับความเครียด เราทุกคนเครียดได้ค่ะ แต่เราก็จะต้องหาวิธีจัดการกับความเครียดให้ได้ด้วยนะคะ และ S ที่ห้านั่นก็คือ Stop Smoking และ Stop Alcohol Drinking ค่ะ หรือว่าถ้าเราจะดื่มแอลกอฮอล์ก็ต้องไม่ดื่มเกิน Standard Drink ตามที่คุณหมอแนะนำนะคะ S ที่หกนะคะ Slow Life การใช้ชีวิตที่เร่งรีบจนเกินไปนะคะทำให้เราแก่ได้ค่ะ เคล็ดลับนี้เป็นเคล็ดลับของชาวโอกินาวาเลยนะคะ ใช้ชีวิตแบบ slow life แล้วก็อยู่กับธรรมชาติ ช่วยให้สุขภาพเรายืนยาวได้ถึงร้อยปีค่ะ และ S ที่เจ็ดนะคะ นั่นก็คือโซเชียลค่ะ การมีโซเชียลที่ดีนะคะ ช่วยให้เราชะลอวัยได้ ในประเทศญี่ปุ่นนะคะ เขาจะมีทุกๆสัปดาห์ที่เขาเรียกว่าเป็น social together อะค่ะ ก็คือให้คนเนี่ยมารวมตัวกันอย่างในหมู่บ้านนะคะ เขาก็จะกำหนดเลยว่าวันอังคารเป็นวันโซเชียลนะคะ ทุกคนจะต้องมาประชุมสังสรรค์กันเพื่อพูดคุยหรือว่าอัปเดตชีวิตในแต่ละวัน และ S สุดท้ายนะคะ S ที่แปดที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือ Start Health Check Up ค่ะ ยิ่งเราตรวจสุขภาพเร็วเท่าไหร่นะคะ ก็ยิ่งทำให้เราป้องกันโรคแล้วก็ช่วยให้เราชะลอวัยได้มากเท่านั้นค่ะ
และนี่ก็คือทั้งหมดของ The Advisor ใน อี พี ที่ สี่สิบสาม นี้ครับ
ใช่แล้วครับ หากท่านใดชอบครับ เช่นเคย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนด้วยครับ และสามารถติดตามพวกเราทั้งสองคนได้ช่องทางโซเชียลมีเดียที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยครับ
และถ้าท่านไหนนะครับอยากซื้อกองทุนเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัส สามารถซื้อกองทุนผ่านแอปพลิเคชัน Tisco My Wealth จาก Tisco Bank ได้เลยนะครับ
สำหรับวันนี้ครับ เราทั้งสองคนขอลาไปก่อน สัปดาห์หน้าจะมีอะไรมาพูดคุยกันอีก อย่าลืมติดตามชม สำหรับวันนี้บอสและผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ